ทุกคนจ๋าช่างจะมาแนะวิธีการเย็บ เย็บริมเล็ก เอ่อรอบแรกเราเดินมาแล้วนะคะ ทีนี้ก็ผ้าส่วนที่เกิน ให้เราเจียนออก เกือบชิด เกือบชิดนี่เลยค่ะ เกือบชิดเอ่อรอยเย็บเดิมเนี่ยเกือบชิดแล้วรอยเย็บตรงนี้ เจียนออก เพราะว่าการเย็บริมเล็กนะคะ ผ้าที่มีส่วนโค้ง ถ้าเราไม่เจียนออก ผ้าจะบิดจะรั้ง ไม่ได้ค่ะ ต้องเจียนออกให้น้อยให้เหลือน้อยที่สุด ค่อยๆเจียน ค่อยๆทำไป ค่อยตัดเจียนออกทีทีละนิด อันนี้ลักไก่ไม่ได้เลยนะคะ ตัวนี้ลักไก่ไม่ได้แต่ว่าถ้าผ้าเอ่อเกณฑ์ตรง ไม่ต้องเจียนออกก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรเย็บได้ แต่นี้ผ้าเขาจะมีส่วนส่วนโค้ง ส่วนโค้งนี่จะไม่ได้เลย ต้องเจียนออก จะบอกว่าช่างก็เคยลักไก่มาแล้ว ไม่รอดค่ะ ทุกสิ่งอย่างช่างลักไก่มาหมดแล้ว อ่า งานเหมือนเหมือนจะดูช้านะทุกคนแต่ดีกว่ามาก ดีกว่างานออกมาไม่ดีนะคะ เนี่ยค่อยๆเจียนออก ค่อยๆไล่ไปค่ะ เจียนออกให้เหลือน้อยที่สุดเนี่ยค่ะ เกือบชิดเลยแหละทุกคนจ๋า เนี่ย ก็เจียนจนนู่นแหละค่ะโดยรอบแล้วก็ค่อยไปเย็บอีกรอบหนึ่ง